ครับตอนนี้ผมมาอยู่แปลงพอดอหนองคายนะครับ ก็เป็นแปลงที่เราทำ MOU ร่วมกับพัฒนาที่ดินจังหวัดหนองคาย นำพันธุ์อ้อย มาขยายอยู่ที่นี่นะครับ เพื่อ สำหรับชาวไร่เกษตรกรชาวไร่อ้อยรุ่นใหม่ที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดหนองคาย ในอำเภอโพนพิสัยอำเภอเมืองนะครับอำเภอท่าบ่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นแหล่งสร้างพันธุ์อ้อย นะครับ แล้วก็กระจายพันธุ์อ้อยไปตามอำเภอเหล่านี้นะครับ ดังนั้นชาวไร่ที่สนใจเนี่ยก็แวะมาดูได้นะครับ มาดูตั้งแต่ช่วงที่เราบำรุงอ้อย นะครับนี่มีหลายแปลงเลยนะครับ หลายล็อกเลย เป็นการ ร่วมมือกันระหว่างพอดอแล้วก็โรงงานน้ำตาลไทยอุดรเรานะครับ ตรงนี้นโยบายคง แจกฟรีนะครับ บางส่วนและบางส่วนก็จะมีขายพันธุ์ด้วยนะครับ ยังไงก็ดูโครงการเราติดตามโครงการเราให้ดีนะครับ ตามสื่อต่างๆ ของดีมีจำกัดครับ